อยากเริ่มต้นออกกำลังกายที่บ้าน วิ่งอย่างปลอดภัย ไม่ต้องไปฟิตเนส ไม่ต้องเจอเชื้อโรค ฝุ่นและมลพิษ นี่เลยครับ ลู่วิ่งไฟฟ้า Cooper จากแบรนด์ MERRIRA อันดับหนึ่งมาตรฐานการส่งออก ยู เอส เอ มาพร้อมกับมอเตอร์กำลังสูงสุดถึง สี่ แรงม้า ช่วยคุณวิ่งได้ถึง สอง ชั่วโมง ทำความเร็วสูงสุด สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังสามารถรองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม พื้นที่วิ่งสายพานกว้างถึง สี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร และยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เซนติเมตร สายพานกว้างกว่า สามารถวิ่งได้อย่างคล่องตัว ไม่อึดอัด ไม่ต้องกลัวตกจากลู่วิ่ง เพิ่มความท้าทายมากยิ่งขึ้น ลู่วิ่งไฟฟ้า Cooper มีระบบปรับความชันอัตโนมัติ Auto Incline ปรับความชันได้ถึง สิบห้า ระดับ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฝึกเดินหรือวิ่งขึ้นเขา ฝึกได้เข้มข้นขึ้น burn ได้มากขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องเดินหรือวิ่งเร็วขึ้น ลู่วิ่งไฟฟ้า Cooper สามารถพับเก็บได้ ประหยัดพื้นที่ด้วยระบบ Hydraulic Folding พับขึ้นลงได้สะดวก ไม่หนัก แม้ผู้หญิงก็สามารถยกได้ ตอนนำลงเพื่อใช้งาน เพียงแตะที่คานไฮดรอลิก ลู่วิ่งก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวลงอย่างช้าๆ ด้วยระบบ soft drop อย่างนุ่มนวล และยังมีล้อสำหรับช่วยในการเคลื่อนย้ายลู่วิ่ง ทำให้การเคลื่อนย้ายเป็นไปได้อย่างสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น แฮนด์จับของลู่วิ่งไฟฟ้า Cooper เป็นระบบ Easy Adjust สามารถปรับระดับความชันและความเร็วได้ทันที สะดวกรวดเร็วและเป็นธรรมชาติมากกว่า มี Pulse Sensor ที่วัดชีพจรขณะวิ่ง เพียงแค่เอามือไปจับ ก็จะแสดงผลที่หน้าจอทันที หน้าจอ แอล ซี ดี ห้าจุดห้า นิ้ว แสดงข้อมูลได้อย่างครบถ้วน ความเร็ว เวลา ระยะทาง แคลอรี่ ชีพจร มาพร้อม Smart Holder สามารถวางมือถือและแท็บเล็ตบนหน้าจอลู่วิ่ง โดยไม่ต้องกลัวตก ทำให้การออกกำลังกายบนลู่วิ่งไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เพิ่มอรรถรสในการวิ่ง สามารถฟังเพลงผ่าน เอ ยู Export วิ่งไปฟังเพลงไปกับลำโพงคุณภาพดีเสียงดังยิ่งขึ้น ปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยระบบ Safety Key ช่วยป้องกันอันตรายขณะวิ่ง โดยลู่วิ่งจะหยุดทันทีเมื่อ Safety Key หลุดออกจากลู่วิ่ง ลู่วิ่งไฟฟ้า Cooper ยังสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน GFit ผ่านบลูทูธ สามารถเก็บบันทึกข้อมูล และมีโปรแกรมฝึกมากมาย ตามจุดประสงค์ของผู้ออกกำลังกายเปรียบเสมือนมีโค้ชส่วนตัวอีกด้วยครับ สำหรับการบำรุงรักษาก็เป็นไปได้อย่างง่ายดาย ลู่วิ่งไฟฟ้า Cooper มีระบบหยอดน้ำมันอัจฉริยะ Auto Lubrication เพียงหยอดน้ำมันเข้าไปที่ช่องใส่น้ำมัน ระบบจะทำการฉีดน้ำมันไปทั่วสายพานของลู่วิ่ง ช่วยให้การใช้งานลู่วิ่งเป็นไปได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และยืดอายุการใช้งานอีกด้วย ด้วยฟังก์ชันทั้งหมดนี้ลู่วิ่งไฟฟ้า Cooper จึงเป็นลู่วิ่งที่ตอบโจทย์การออกกำลังกายแบบ cardio สำหรับทุกคนในบ้าน คุ้มค่าแก่การลงทุนเพื่อสุขภาพแน่นอนครับ แล้วมาสุขภาพดีไปด้วยกันนะครับ
MERRIRA, your home, your gym.